หวัดดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ขอพระเจ้าอวยพรท่านวันนี้ ขอพระคัมภีร์ที่อาจารย์บิโออยากสิอ่านให้สุคนฟังอยู่ที่มาระโกบทที่ 8 เริ่มต้นกับข้อแรกนะครับ ในยามหันก็มีคนหลวงหลายขนาด แท้จริงเป็น 4,000 คน แล้วพวกเขาหันก็บ่มีแนวกิน พระเยซูจึงได้เอิ้นพวกลูกศิษย์ของเพิ่นมาบอกเขาว่า เฮาอีโตนคนหลวงหลายพวกนี้ ย้อนเข้าค้างอยู่กับเฮาได้ 3 มื้อแล้ว และพวกเขาก็บ่มีแนวกินเลยเนาะ มีหลายคนตามพระเยซู เพราะว่าเห็นพระเยซูเฮ็ดอัศจรรย์รักษาโรค และสอนความจริงของพระเจ้า อย่างที่เขาบ่เคยได้ยิน และเขาหิวกระหายพระเจ้า หิวกระหายอัศจรรย์ของพระเจ้า ถึงขนาดที่อยู่ในถิ่นแห้งแล้งและบ่มีหยังกิน 3 มื้อ และพระเยซูก็เห็นว่าเขาเป็นจั่งซี้ พระเยซูก็บ่เพิกเฉยๆ เนาะ แต่อีโตนพวกเขา พี่น้องครับ เมื่อเฮาขาดสิ่งใดๆ บ่ต้องคิดว่าพระเยซูบ่สนใจเนาะ พระเยซูก็อีโตนเฮา ฮักเฮาอยู่และอยากซ่อยเฮาแน่ๆ นะครับ คันเฮาสิให้เขากลับเมือบ้าน โดยยังบ่ได้กินข้าว เขาสิหิวโหยหมดแฮงตามทาง ย้อนว่าผู้ลางคนเดินทางมาแต่ไกลมากนะครับ พระเยซูห่วงว่าเขาสิหมดแฮง หมดแฮงขณะที่เดินกลับบ้าน คันว่าบ่มีหยังกิน และพระเยซูบ่อยากให้เป็นจั่งซี้ อยากให้กลับบ้านโดยมีกำลังและเรี่ยวแรง แล้วพวกลูกศิษย์ของเพิ่นจึงตอบเพิ่นว่า ในถิ่นแห้งแล้งจั่งซี้ สิหาเอาแนวกินมาแต่ไส ให้คนพวกนี้กินให้มันอิ่มได้ โอ้ พระเยซูก็เข้าใจเนาะ และเฮาสงสารเขาเหมือนกัน แต่ว่าสิเอาอาหารมาแต่ไส บ่มีร้านอาหาร บ่มีสตางค์ซื้อ คันว่ามีร้านอาหาร พวกลูกศิษย์คิดว่าบ่มีทางที่สิซ่อยคนอื่นได้ เพราะว่าบ่มีอิหยังที่สิให้เลย แล้วเพิ่นจึงถามพวกเขาว่าพวกเจ้ามีขนมปังจักก้อน เขาว่า มีอยู่เจ็ดก้อน แล้วพระเยซูจึงสั่งพวกประชาชนให้หันอยู่หันให้นั่งลงพื้นดิน แล้วเพิ่นได้ฮับเอาขนมปังเจ็ดก้อนนั้น แล้ว ขอพระคุณแล้วจึงบิให้พวกลูกศิษย์แจกออกให้ พวกคนทั้งหลายอยู่หัน เจ็ดก้อน โอ้ก้อน คงบ่ใหญ่เท่าไหร่เนาะ 4,000 คนหิวโหยหลาย บ่มีหยังกิน4 มื้อ 3 มื้อ นี่สิพอบ่ แน่นอนไม่พอ แต่ขอบคุณพระเจ้ามีคนถวายสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เขามี คนที่มีเจ็ดก้อนนั้นบ่ฮู้ว่าเป็นไผ คงสิอยากกินเอง คงหวงมัน คันว่าให้แก่ผู้อื่น เขาเองสิกินอิหยัง บ่ฮู้ว่าเขาได้ถวายแก่พระเยซูคิดว่าพระเยซูจะกิน แต่ว่าพระเยซูบ่ได้กินนะครับ พระเยซูได้ฮับเอา และเมื่อได้ฮับเอาแล้วได้ ขอให้ทุกคนนั่งลง บนพื้นดิน แล้วก็ได้ ยกมือแบบนี้แหละ เงยหน้าขึ้นอีกครั้งหนึ่งและขอบพระคุณพระเจ้า สำหรับ เจ็ดก้อนนั้นนะ ขนมปังเจ็ดก้อนหัน และปลาน้อยๆที่มีด้วย ขอบพระคุณ แต่ไม่ได้เริ่มกินเองนะครับ <laughs> แต่พระเยซูเริ่มบีให้แก่ทุกคนเนาะให้อาจารย์จะอ่านต่อเนาะ แล้วพระเยซูจึงสั่งพวกประชาชนอยู่หันให้นั่งลงพื้นดิน แล้วเพิ่นได้ฮับเอาขนมปังเจ็ดก้อนหัน แล้วขอบพระคุณ แล้วจึงบิให้พวกลูกศิษย์แจกออกไปให้พวกคนทั้งหลายอยู่หัน แล้วพวกเขาก็มีปลาโตน้อยๆอยู่บ่หลาย พระเยซูจึงขอบพระคุณสำหรับปลานำ แล้วบอกให้เอาปลาหันแจกออกไปนำทุกอย่างที่มีพระเยซูบิให้แล้วก็แจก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  และยิ่งให้ยิ่งมี เนาะ บ่ได้เก็บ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 แต่ แบ่งให้และยิ่งที่แบ่งออกให้เหมือน อัศจรรย์ของพระเจ้าได้เห็นสิ่งที่เหลืออยู่ทวีคูณทวีคูณได้ โอ้ ฮาเลลูยา จั่งซั้นเมื่อทุกคนได้กินอิ่มนำแล้ว ส่วนที่เหลือนั้น เขาเก็บได้เจ็ดกระบุง แสดงว่าไม่เพียงแต่มีพอให้ทุกคนกินให้อิ่มได้ แต่มีเหลือเยอะด้วย เจ็ดกระบุง ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าก็ไม่ขาดเนาะ บางครั้งเรากลัวว่า อ๋อ มีแต่น้อยๆ เนาะ เฮาสิแบ่งให้แก่คนอื่นได้ยังไง เฮาสิอยู่ได้ยังไง คันว่าเฮาแบ่งให้แก่คนอื่น แต่เป็นอัศจรรย์ของพระเจ้าเนาะ สำหรับลูกศิษย์ของพระเยซู พระเจ้าชอบเมื่อเรามีใจกว้าง และแบ่งให้สิ่งที่เฮามี เมื่อเฮาเฮ็ดอย่างนั้นตามการทรงนำของพระเจ้า พระเจ้าสามารถที่จะเฮ็ดให้สิ่งแนวๆ เล็กๆ ที่เฮามีทวีคูณได้นะครับ เพื่อเฮาสิมีเพียงพอสำหรับตนเอง และมีเหลืออยู่ด้วย ขอบคุณพระเจ้าที่เฮาสิบ่ขาดนะครับ แล้วคนที่กินก็มีประมาณ 4,000 คนได้กิน แล้วเพิ่นได้ส่งพวกเขาทั้งหลายออกไป แล้วในหว่างหั้นพระเยซูได้ลงเฮือร่วมกับพวกลูกศิษย์ของเพิ่นไปเข้าเขตเมืองดาลมานูธา พระเยซูส่งเขากลับบ้านโดยอิ่มใจอิ่มท้องนำ ขอบคุณพระเจ้านะครับ พี่น้องครับ ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าของเรา พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ อยากถามว่ารู้สึกว่าท่านมีน้อยๆ ไหม โอ้ ของที่ข้อยมีก็บ่หลาย เฮ็ดหยังกับนี่ บ่ต้องรู้สึกจั่งซี้นะครับ คันว่าสิ่งที่เฮามีก็บ่หลายเท่าไหร่ พระเยซูสามารถสิเฮ็ดให้มันทวีคูณได้เนาะ คันว่าเฮาถวายทุกสิ่งที่เฮามีเป็นของพระเจ้า รวมถึงชีวิตของเรา รวมถึงกำลังของเรา รวมถึงทรัพย์สมบัติที่เฮามี กำลังที่เฮามี เมื่อเฮาถวายสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เฮามี พระเจ้าสามารถที่จะเฮ็ดให้มันทวีคูณได้ เพื่อมันจะเป็นพระพรสำหรับผู้อื่นได้นะครับ ขอบคุณพระเจ้า และแน่นอนเมื่อเฮาเฮ็ดจั่งซี้ด้วยใจบริสุทธิ์นะครับ ต่อพระเจ้า พระเจ้าจะสังเกตและพระเจ้าสิเฮ็ดให้เฮาบ่ขาดนำแน่นอนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ ขอให้พระเจ้าช่วยเฮามีใจกว้าง ให้เฮามีความเชื่อว่าเฮาสิบ่ขาดสิ่งใดๆ คันว่าเฮาไปกับพระเยซู พระเจ้าอวยพรนะครับ สวัสดีครับ